เข้าหัวครับ ใส่ง่ายอีกแล้วนะ เข้าตาเต็มหัวดอกนี่ นี่ ใส่ใหญ่ครับนะ ไม้เดียว3โตครับ กราบสวัสดีครับนานาทุกท่าน ที่เขามารับชมคลิปนี้เลยเนาะครับผมมาพอกับอีสานพาเลาะอีกแล้วครับมื้อนี้ เฮากะสิพานานามาแก้แค้นจากหมู่บ้านครับจากคลิปที่แล้วใครว่าท่านไปเบิ่งกะอย่าลืมย้อนกลับไปเบิ่งได้เลยครับ เฮาอัน ยิงพลาดหลายครับหมู่บ้านแล้วก็ปลาคอน้ำขอนเฮาก็ยิงบ่ถือครับ มื้อนี้เฮาสิมีคนมาแก้แค้นร่วมเป็นหมู่ครับผม นี่ครับ อยู่ไกลๆพุ่นเลยครับเสียยาครับผม นี่ครับ หลังจากที่ห่างหายไปโดนครับ เซียนยาก็ได้กลับมาแล้ว มื้อนี้ก็ มากับบ่สวยปานใดครับมา8 โมง น่าว่าสิเป็นนิมิตหมายที่ดีครับมื้อนี้เพราะว่ามีเซียนยากลับมาด้านวงการอีกรอบครับผม จังไดครับไปรับตามรับชมกันเบิ่งได้เลยครับนั่นน่ะ ได้บ่ได้ก็จังว่ากันครับมื้อนี้ มาก็สิประมาณ 3-4 ชั่วโมงครับมื้อนี้ ครับผมเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาก็ไปเบิ่งกันเลยนั่นน่ะ หมายเดิมๆนี่แหละครับแต่ว่ามาแก้แค้นมัน ถือครับนั่นน่ะ โดดครับนั่นน่ะ โอ้ย ใหญ่ครับนั่นน่ะใส่งาม มาแล้วครับผม ใส่นี่เลยครับนั่นน่ะผม ใส่หานิ้วครับ ใส่ได้ครับปลาตัวนี้ ไม้ก็เป็นไม้ที่เราเคยมายิงแล้วเนาะครับผม เป็นไม้ไอ้ หน้ากุ้งห่างครับ ใส่สวยเลยครับตัวนี้เดี๋ยวเราไปตามกันต่อเลยครับนั่นน่ะ มากับเซียนยาคือเก่าครับมื้อนี้ เพิ่นก็ว่างแล้วเนาะโดนๆได้มายิงน้ำกันครับผมนี่เลยครับใส่นี่เลย เดี๋ยวไปตามกันต่อเลยพี่น้อง มันลงก่อนครับนานา เริ่มหูแล้วครับหลังจากที่เขายิง ปลาสลิดก็มีครับผม ส่วนมากเป็นปลาสลิดครับนานา ถือครับนานา ถือแล้วครับ อาจจะเป็นปลาสลิดครับตัวนี้ แม่นีลีครับสลิดใหญ่ครับนานา นี่ครับผม เป็นปลาสลิดใส่งามเลยครับ นี่เลยครับ ใส่นี่เลยนั่นน่ะ ใส่อัน3 นิ้วครับผม ไม้ก็เป็นไม้ ที่ว่าเพื่อนที่ถมทีแล้วเนาะครับ แล้วก็เหลือสองยิ่งอยู่น้อยหนึ่งครับผม ขึ้นดีอยู่ครับแต่ว่าส่วนมากเป็นปลาสลิดครับนั่นน่ะนี่เลยครับ เดี๋ยวไปตามมันต่อเลยครับ สลิดดีครับนั่นน่ะ ถือ โดนครับนั่นน่ะ สลิดระยะไกลครับผม ใส่ง่ามครับ นี่เลยครับ สลิดไส้ใหญ่2 ตัวแล้วครับปลาสลิด ตัวนี้ยิ่งไกลแห้งนั่นน่ะทะลุเลยครับผม นี่ เป็นสลิดไม่ไข่ครับใส่3 นิ้ว4 นิ้วครับถือว่าใส่ง่ายแล้วครับเป็นเพราะมันเป็นไม้ธรรมชาติเนาะครับนั่นน่ะ หลังจากที่เราเฝ้ามาโดนเติบครับผม ถือว่าใช้ได้ครับนี่ครับผม เดี๋ยวไปตามดูกันต่อเลยครับนั่นน่ะว่าที่ได้ปลาสลิดอีกกี่ตัวครับผมนี่ได้เท่ากับได้2แล้วครับผม วันเห็นปลานิ่นก็ยิงบ่ทันครับ ฝากเป็นกำลังใจให้น้ำเลยเนาะครับ เดี๋ยวไปตามกันต่อเลย ตามครับพี่น้อง ตรงนี้ก็เป็นไม้ที่เข้ามาใหม่เนาะครับเข้าอันจอดรถไว้ข้างทางเข้ากับขามมาครับผม ตัวใหญ่ๆหลายอยู่ครับนั่นน่ะแต่ว่าไม่ค่อยขึ้นไปไหน เมโลก็หลายตัวอยู่ครับ เดี๋ยวไปติดตามชมกันเบิ่งเนาะครับว่าสิได้บ่ได้ ถือครับนั่นน่ะ ถือบ่ใหญ่ปานไหนตัวนี้ เมโลขึ้นตรงกลางคุณนะแซวเลย ถือครับนั่นน่ะตัวนี้ บ่ใหญ่ปานไหนเนาะ แต่ว่าถือว่าใส่งามๆอยู่ครับผม นี่ครับ นี่ครับ ใส่4 นิ้วครับผม เปิดไม้ไหมครับมื้อนี้ น่าว่าที่คักอยู่ครับผม นี่ครับตั้งไว้นี้เนาะ ไปตามกันต่อเลยนะน่ะ อู้หลายหลายครับนะน่ะหลายหลาย ยิงกันอย่างต่อเนื่องเลยนะน่ะ บ่ถือครับนัดนี้ ไกลแห้ง บ่ไกลปานใดหรอกครับแต่ว่ามันเลิกมันอยากออกเลิกๆเนาะครับไม้นี่ เป็นไม้รองน้ำครับผม ยิงยากครับผม ถือครับ ถือแล้วครับยิงไกลแห้งครับ ยิงขามฟังเลยอ่ะ ถือ เข่าหัวเลยครับนั่นน่ะ ใส่งามครับผม นี่ครับ หอยปากครับผม เต็มหัว นี่ ใส่ถือว่าใส่ได้อยู่ครับบ่ใหญ่ปานใดครับระยะ10 เมตร ตัวที่สองครับผมของไม้นี่ ได้ละอีกตัวหนึ่งคุณครับอีกตัวหนึ่งของเรา สองตัวแล้วครับเปิดไม้ไหมครับไม้นี่ ฝากเป็นกำลังใจให้นำนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อเลยนะ คือคำนั้นน่ะ ถือเต้ว สามไม้หมู่ว่านครับ ฟันนี่ใส่งามครับ เต็มเต็ม ถูกแล้วครับ นี่ โอ้โหใส่นี่เลยครับผม นี่ครับยางมาพอดีครับผม เป็นปลานิ่นใส่4 นิ้วครับผม เดี๋ยวไปตามกันต่อเลยครับ ว่าสิได้จักโตมันนี่ มันเดี๋ยวไปเบิ่งเสี้ยนย่ายิ่งครับผม เป็นตะมวนครับ เอาปลาไว้ก่อนครับน้าๆ ขึ้นปะ อยากเลิกแน่ปลาอยู่นี่ เลิกบ่ ใส่โล่นั่นนะ ถือครับนั่นน่ะ ถือแล้ว ถือแล้วครับนั่นน่ะถือแล้ว ใส่งามครับ ถือใส่งามอีกแล้วนั่นน่ะ นี่ครับผม ใส่นี่เลยครับนั่นน่ะ ไม้หน้าบ้านเพิ่นคือเก่าครับ ใส่หานิ้วครับผม พอหันแม่โลมายิ่งบ่ท่านครับ นี่ครับผมหมานครับมือนี้ได้ ยิ่งหลายช็อตแล้วครับผม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แน่นอนครับผม นี่ครับใส่ปลา เดี๋ยวไปติดตามตัวต่อไปเลยนะน่ะ ใส่สวยครับนั่นน่ะ ถือ นิ่นๆถือแล้วนั่นน่ะใส่สวยอีกแล้วครับ ขยะกับลายครับผม มาเร็วมาเร็ว มาเร็ว นี่ ปลาใส่สวยอีกแล้วนั่นน่ะ ไม้เก่าครับผมท่านง่ายอยู่ นี่ครับ ใส่4 นิ้ว5 นิ้วอยู่แล้วนั่นน่ะนี่เลยครับผม ใส่งามๆเลย ยื่นเผาอยู่นี่เรื่อยๆก็ได้ยิ่งเรื่อยๆครับน่ะ เป่ากันต่อเรื่อยๆเลยครับนั่นน่ะ ยิงมา2 ตัวแล้วเนาะครับ ปิดกระลินน้ำครับหมูว่าตัวที่3ที่ใดบ่ได้ ห้ามกอเด้อครับถ้ากอนี่บ่ได้เห็นช็อต ยิงปลานิลใหญ่แท้ๆครับผม ใส่สวยมากเลยพี่น้อง ถือ เข้าหัวครับ ใส่ใหญ่อีกแล้วนะน่า เข้าตาเต็มหัวดอกนี่ นี่ ใส่ใหญ่ครับนะน่า ไม้เดียว3โตครับ นี่ ไม้นี่ใส่ฝ่ามือครับใส่เครื่องโล่ครับ ตัวนี้ ตื่นเต้นไปหน่อยครับ เขายืนถ่ายอยู่ประมาณ10 นาทีครับนั่นน่ะ10 นาที20 นาทีมาตัวหนึ่งครับใส่นี่เลยนั่นน่ะ นี่ครับอุปกรณ์เขาเป็นยางแบนเนาะครับ ลูกดอกเขาก็เฮ็ดเองครับผมดอกสว่านเจียวหมานครับมือนี้ น่าจะแต้มที่9แล้วครับมือนี้ สุดยอด นี่แหละครับบ่ผิดหวังแน่นอนครับ รับชมช่องอีสานพาเลาะนี่ พานานายิ่งเบิดมือครับมือนี้ ติดตามกันเรื่อยๆนะครับนานา อย่าฝากทีมกันไปไหนเด้อ เดี๋ยวไปเบิ่งตัวต่อไปกันเลยครับเดี๋ยวก็มาอีกครับผม ยืนเฝ้าอยู่นี่ละ นำมาเบิ่งเทียนยายิ่งครับบาทนี้ ไม้หน้ากุ้งครับ ปุ๊บ ถือว่าครับ น่าจะถือเด้ ถือว่าถือ ว่าถือบ่ อ๋อ เดินเป็นเนียนๆอยู่เนาะ
ก็ท้อทอง
โอ้
เฮ้ยละป่าไงเขาก็บ่เห็น
ว่าหันนี่คืนเต็มหน้าประตูอยู่ โอ้ปลาคอเห็นเนาะ ตัวใหญ่นึง ครับนั่นน่ะหลังจากที่เฮา ยืนถาประมาณ10 นาทีเนาะครับมันก็บ่ค่อยขึ้นแล้วแล้วก็อีกอย่างเป็นหมายสุดท้ายของเฮาแล้วมื้อนี้ บ่ฮู้ว่า เฮาสิฮอดเฮือนกี่โมงอีกครับมื้อนี้เพราะว่าเฮามาไกลครับผม หมายเดิมครับหมายเดิมๆครับแต่ว่าพาเซียนยามานำมื้อนี้เพราะว่าเพิ่นว่างจากงานก็ได้มาแก้มือกันครับผม กับผลประกอบการ ก็บ่ค่อยโอเคปานใดครับเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งปลาร่วมอยู่รถแล้วก็ มาสรุปผลงานกันเลยครับผม นี่ครับนั่นน่ะปลาทั้งเบิดของเฮามื้อนี้ครับผมอีก3ตัวก็อยู่รถแล้วเนาะครับ เพราะว่าเฮารถใหญ่มากมื้อนี้เอาไปใส่ลังโฟมไปแล้วครับ3ตัวปลาสลิด2ตัวครับ ปลานิลใส่งามตัวหนึ่งครับผม ที่เหลือนี่ก็เป็นปลาที่เฮายิงได้ ล่าสุดครับผมแล้วก็มีของเซียนย่าปลาปนอยู่นำเนาะครับ บ่ค่อยหมานครับมื้อนี้ได้แต่ตัวน้อยๆครับผม ตัวใหญ่บ่ค่อยมีครับ
พอได้ปนพอได้ปน
บ่ได้ปนครับเซียนยาว่าการกลับมาของเซียนยามื้อนี้ ถือว่า ค่อนข้างบ่ค่อยโอเคครับผม
บ่ค่อยโอเคเลยมื้อนี้ครับ
โดนๆมายิงเทื่อกับฝีมือก็อาจจะตกลงไปเนี่ยนะครับนั่นน่ะ จังได๋คันชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้นำแน่เนาะครับผม จังไดก็ ติดตามกันไปครับว่ามื้ออื่นเฮาสิไปไสต่อครับผม บ่แน่ก็อาจจะมาแก้แค้นหรืออาจจะหยุดพักก่อนเนาะครับ จังไดก็มีเพียงส่ำนี้แหละครับมื้อนี้ จังพอกันใหม่คลิปหน้าครับผมส่ำนี้ก็ โอเคแล้วครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณครับ
ครับผม